สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแจ๋วไลฟ์สไตล์ channel อีกแล้วนะคะ วันนี้แจ๋วจะพามาทำน้ำปั่น น้ำผักผลไม้นะคะ วันนี้ วันนี้มีกล้วยด้วยนะคะ วันนี้มีลูกหม่อนด้วยค่ะ มีสับปะรดด้วยค่ะ แล้วก็มีผักจิง มีผักจิงจูฉ่ายด้วยนะคะ อันนี้ เขาบอกว่าเป็นผักที่ต้านมะเร็งที่สุดนะคะ สามารถรักษามะเร็งได้ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะคะ แต่เขาส่วนมากเขานิยมเอาไปปั่นแล้วก็คนจีนเขาจะเอาไปต้มกับเลือดหมูกินนะคะ เพราะว่าเขาถือว่ามันมันเป็นยาเนาะเอาค่ะ เดี๋ยวมาปั่นให้ดูนะคะวันนี้ ปั่นกินตอนเช้าๆทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยวจะใส่กล้วยไปก่อนเลยเนาะเขาบอกว่าลูกหม่อนก็มีประโยชน์มากเลยนะคะ ลูกหม่อนมีวิตามินซี เค อี แล้วก็ธาตุเหล็กด้วย ช่วยลดน้ำตาลแล้วก็ลดไขมันด้วยนะคะ ป้องกันมะเร็งแล้วก็ยับยั้งเซลล์มะเร็งด้วยได้ด้วยนะคะ อันนี้ watercress หันมาดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อย่าปล่อยให้เป็นแล้วค่อยมาแก้ไขเหมือนเรานะ บางคนอาจจะไม่โชคดีเหมือนเราก็ได้ล้างมือแล้วนะ ปั่นกินตอนเช้า ช่วงเช้าๆนะคะ ก่อนอาหาร เพราะว่าร่างกายจะได้ดูดซึมอาหารได้ได้ดีกว่านะคะเดี๋ยวจะใส่ลูกหม่อนแล้วนะคะ น่ากินมาก มีประโยชน์เยอะนะคะ ไปหามาปลูกไปหามากินได้นะคะ จิงจูฉ่ายก็ช่วยลดความดันแล้วก็ขับลมนะคะ มีโปรตีนแล้วก็ไขมัน คาร์โบไฮเดรต มีเส้นใย แคลเซียม ฟอสฟอรัส วิตามิน เอ บี หก ซี แล้วก็ อี นะคะ วันนี้ลมแรงมากเลย ช่วยรักษาโรคมะเร็ง ยับยั้งโรคมะเร็งด้วยนะคะ คนจีนจะชอบเอาไปกินกับ ต้มเลือดหมูนะคะ อย่างที่บอกเนาะ ตอนแรกพี่แจ๋วซื้อเขากินนะ กิโลละร้อย แต่ตอนนี้พี่แจ๋วเอามาขยาย เอามาปลูกเองแล้วก็ขยาย เอาไว้ ไม่ต้อง ไม่ต้องซื้อเขากินเนาะ เพราะว่าซื้อทุกวันก็ไม่ไหว <laughs> วันนี้ลมแรงมากเลย ฝนจะตกอ่ะ เพราะว่าพายุเข้าด้วย ใส่น้ำเปล่า ไม่ใส่น้ำตาลนะ เพราะว่าเรากินเพื่อสุขภาพของเราเนาะ หวานสับปะรดมากเลย สับปะรดมันสุกมากแล้วมันฉ่ำเลยอะ เอาละค่ะ สุดท้ายฝาก ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเราค่ะ ขอบคุณค่ะ